สวัสดียามเช้าค่ะ มาดูค่ะ มาดูผลงานเขาเมื่อคืน สภาพ เฮ้เฮ้ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะ ใคร ใคร นี่เฮ้ยใครนี่ ใครทำบ้านเลอะดู ดู หืใครไม่ต้องแอบเลยหื ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ต้องอ้อนพี่เลย ใคร ใครทำบ้านเลอะ หื เนี่ย ใครทำเนี่ย หื แล้วใครจะเก็บกวาด หื หนูเก็บปะ ฮะหนูเก็บหรือพี่ <laughs> มนุษย์ทาสอย่างเรา <laughs> ดูสภาพมาซองจดหมายกระดาษมาฉีกเล่นดูเกลื่อนบ้านเลย ดูดูสนุกสนุก <laughs> แสบจริงๆ เอ๊ะเอ๊ะใครวะใครวะ ใครอะใครใครดูดูสนุกเขา เกลื่อนเลยค่ะ เกลื่อนบ้านเลย เฮ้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  เล่นด้วยดิเล่นด้วยเล่นด้วยมามามาช่วยกันเล่น <laughs> พี่เหมียวมายัง เพื่อนมายัง ดู ฉีกเกลือนเลยค่ะ ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ ช่องเมนูแมว มาดูตัวแสบเขี้ยวเพชรเราค่ะ ดูนั่นค่ะ ฉีกเกลื่อนบ้านเลยค่ะ <laughs> สวัสดีเช้าเช้าตีห้าแล้ว อากาศเย็นสบายค่ะในบ้านนะ แต่ถ้าออกคงไม่ใช่ ดูดูเขา นี่เพื่อนมายัง เพื่อนยังไม่มาเลย ยังมืดอยู่เลย คือค่ะก็ มาดูเจ้าแสบเรา ที่เกลื่อนบ้าน ค่ะก็ขอบคุณนะคะ เล็กๆน้อยๆเช้านี้มาดูค่ะ ผลงานพี่ท่าน เอ๊ะมานี่ดิเนาะ ฮะใครซนใครซน โนซนป่ะเนี่ย ไม่ซนเลย หมาเขี้ยวเพชรหมาเขี้ยวเพชรหมาเขี้ยวเพชรดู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 ซอยซอยซอยนาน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 ดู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  เขา <laughs> สวัสดีค่ะ